ทุกคน <coughs> แบตหมดไปแล้วนะครับช่องนั้น นี่ธกส นี่หมูกระทะนี่เส้นพหลโยธินจะไปมะม่วงป่า มะม่วงป่าฮิลไซด์รีสอร์ททุกคน ไปเดินมาประมาณเป็นกิโลแล้วทุกคนยังหามะม่วงป่าไม่เจอใกล้แล้วค่ะประมาณกิโลกว่าๆเขาบอกจาก ใต้สะพานรถไฟที่มีลอดรถไฟไปเชียงใหม่ใช่ไหมจากสถานีรถไฟตาคลีจากวัดสว่างวงเลี้ยวมาตรงนี้ก็ตรงมานี้เลยแต่เราเห็นแกงใต้น่าทานมากเลยตรงนั้นน่ะเดี๋ยวต้องไปจัดฮะ นี่ ร้านอาหารว้ายน่าทานมาก ให้ฝนลงเม็ดทุกคนรีบไป หมูกระทะ นะฮะว้ายนั่นไงป้ายมะม่วงป่าอยู่ข้างหน้าทุกคนเขาบอกเลี้ยวซ้าย แสดงว่าใกล้แล้วทุกคน ไปรีบเดิน โอ้ดูฝนสิ ว้ายฝนตก ไม่ทันเลย นี่ทุกคน เดินไปแปดร้อยเมตรเองเขาเรดาร์อยู่ข้างบนเห็นไหมเขาตาคลี นะฮะ ตามมานะครับ กำลังมุ่งหน้าสู่แปดร้อยเมตรสุดท้ายมะม่วงป่าฮิลไซด์รีสอร์ท เนี่ยทุกคนเดินมาจะเป็นแบบนี้เลยบรรยากาศแบบหมอกหมอกฝนฝน นี้ไปสนามกีฬาเทศบาลเมืองตาคลีทางนี้เลยซ้ายมือ แต่เขาบอกเขียนป้ายตรงนี้ว่าอีกสามร้อยเมตรก็ถึงมะม่วงป่าแล้วครับ นี่มีโพเจ็ดสีด้วยทุกคนลดมาก เนี่ยต้นนี้สวยโพเจ็ดสีไม้มงคลเห็นไหม อ๋อสวย สถานีเรดาร์ฝนหลวงก็บอกขึ้นมาอีกสอง สองกิโลสามร้อยเมตรสอง สองจุดสามกิโลแต่ทางจะชันมาก อืมแต่เราไปทางนี้ฮะ ห้ามขึ้นไปหาหน่อไม้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบกันยา ปรับสองร้อยบาท สาธุครับ ทุกคนลดมากกับหลังหันดูสิ เป็นแบบป่าดงสวยมาก อ่าถึงแล้วนี่ไงมะม่วงป่า นะฮะ มะม่วงป่าฮิลไซด์รีสอร์ท นี่ แล้วก็นี้ ว้าวสวยมากเห็นเรดาร์ด้วยดูสิ ศูนย์ฝนหลวงข้างบน ว้าว ว้าว มีหญ้าหางม้าด้วยใช่ไหม สวยเลิศ สวยเลิศจริงๆทุกคนมีจักรยานด้วย จะขอยืมได้ไหมฝนลงเม็ดพอดีเลยไปรีบเช็คอินกันทุกคน ปึ๊บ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  อลังการมาก นี่ฮะ สวยงามทุกคน เลิศ สวยเลิศอันนี้มีด่างเลยละไม้ด่าง ดูสิทุกคน ว้า ไปเช็คอินกัน อืมสวยทุกคน อ๋อดูสิยิ่งใหญ่มากอุ้ย หมาน่ารัก ดูหมาทำหน้าน่ารัก <laughs> เขาไม่ดุ ว่าไงลูก <laughs> ดูสิ ก็รู้หน้าที่ ว้าว อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคน อ๋อมีโมเดลรถด้วยนะครับ อ๋อ ทุกคนสวยมาก สวยมาก ทุกคนดูสิรถมาก รถสุดๆเลยทุกคนว้าว ว้าว โอ้โหทุกคนดูสิ อืม นะครับ สวยงามมาก สวยมากทุกคนดูสิ รถ รถหลังมีสระว่ายน้ำด้วย สวยมากต้องมาเห็นกับตาทุกคน นะครับ เห็นในเพจยังไม่สวยเท่านะในเพจว่างามล้นงามล้ำแล้วมาดูของจริงรถมากทุกคนจ้า สุดยอด